รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
ผมดูจาก
หน้าแฟนเพจ
ที่ได้ส่งมาให้เราแล้วเนี่ยนะ เลยรู้สึกว่าโอ้โหนี่จากหัวหน้าครอบครัวนะคุณเอกพันธ์กลายมาเป็นผู้ป่วยที่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อืม ทุกชีวิตในครอบครัวนี้ก็ไร้ซึ่งอาชีพ ไร้ซึ่งรายได้ วันนี้เราจึงเดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมเพื่อมาตามหาและให้กำลังใจครอบครัวนี้กันครับ
เพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับอยากให้ผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้ช่วยส่งแรงใจให้กับพวกเขาด้วยนะครับ
ครับผม
ทุกวันนี้คุณพันธนันยังคงต้องทำกับข้าว หาอาหารและดูแลลูกชายเหมือนย้อนเวลากลับไปในวันที่ลูกยังเป็นเด็ก เพราะลูกชายของเธอต้องกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว
ก็ตอนเย็นเขากำลังนัดกับเพื่อนว่าจะไปส่งไก่ทีนี้เพื่อนอีกคนเข้ามาชวนไป ข้างนอก พออยู่ๆ5 ทุ่ม ก็ หลานโทรมาบอกว่าลูกถูกรถชนนะ ก็เลยรีบไปดู ไปเห็นสภาพลูกแล้วก็รับไม่ได้ เพราะเขาเป็นเยอะเพราะว่ากะโหลกข้างในเขาแตกสมองมันไหลมากองรวมกัน
อุบัติเหตุครั้งนั้นเปลี่ยนทุกอย่างในครอบครัว เพราะเดิมทีคุณธงชัยทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว หาเงินสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดภายในบ้าน รวมถึงดูแลลูกสาวและหลานที่เป็นลูกของพี่สาวอีกด้วย ทำให้ตอนนี้ครอบครัวไร้รายได้
ตัวแม่เองก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเป็นโรคความดันสูงก็ไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนเพราะว่าไม่มีใครดูลูก นักเรียนก็มีก็ได้ไปโรงเรียนถ้าไม่มีวันไหนไม่มีก็ต้องหยุดเรียน
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณพันธนันกับวิกฤตของชีวิตที่ยังมองไม่เห็นทางออก ติดตามช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาพวกเขาเพื่อให้กำลังใจและส่งต่อความหวังให้กับพวกเขากันครับ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมเพื่อมาให้กำลังใจคุณแม่ท่านหนึ่งที่อายุมากแล้ว เดิมทีมีลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่อุบัติเหตุพรากความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองของลูกชายไป บทบาทของแม่จึงเด่นชัดขึ้นอีกครั้ง เพื่อดูแลลูกชายและพยุงทุกชีวิตในครอบครัว วันนี้เราจะเดินทางไปเยี่ยมและส่งต่อโอกาสให้กับครอบครัวของเธอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพันธนันท์
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พันธนัน
อ๋อสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จับมือได้ด้วยโอ้โหแสดงว่า เขาเป็นคนที่พูดคุยกันรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่อง
น้องคนนี้ลูก
หลานเหลนเหลน
เหลนเป็นลูกใคร
ชื่ออะไรลูก น้องเปา
โอเคป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปนั่งคุยกันใต้ต้นไม้แม่ป่ะ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณแม่จุกนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
ครับ
ส่งเรื่องมาให้ทางเรานะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวจะมาคุยกับแม่จุกนะครับว่าตอนนี้ถามนิดนึงว่า สมาชิกในครอบครัวตอนนี้มีกี่คนครับ
สี่คนค่ะ
มีใครมั่งมีแม่จุก
ค่ะ
ลูกชาย
ลูกชายแล้วก็หลานแล้วก็เหลน
เหลน4คน
ค่ะ
แล้วใครเป็นหัวหน้าครอบครัวนะตอนนี้ แม่จุกคนเดียว
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย
เขาไป ออกไปธุระข้างนอกกับเพื่อนประสบอุบัติเหตุ
เขาขับรถอะไร
มอเตอร์ไซค์
ก่อนหน้าที่ลูกชายจะประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาทำอะไรมีงานทำอาชีพอะไร
อาชีพอะไร
เขาส่งไก่ค่ะส่งไก่ล่องใต้
แล้วสภาพจิตใจ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่รู้ว่าเป็นอย่างนี้
ก็แย่
เขาคือเสาหลักของครอบครัวป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หาเลี้ยงเราเลย
ใช่
เขามีครอบครัวไหมตอนเขาเกิดอุบัติเหตุ
คือว่าเขาแยกทางกันแล้ว
อ๋อเขามีครอบครัวแต่แยกทางกับภรรยาแล้วแล้วเขามีลูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ มีสองคน
ภรรยาเอาไป
มีลูกสาวสองคนคนโตภรรยาไป
แล้วคนเล็ก
คนเล็กก็อยู่นี่
แล้วครอบครัวแม่จุกเนี่ยรายได้หลักๆนี่มาจากไหนมั่ง
ก็มาจากเบี้ยพิการกับเบี้ยสูงอายุค่ะ
เบี้ยพิการจากลูกแล้วก็สูงอายุจากแม่จุก
ใช่ ใช่ค่ะ
แค่นี้สองอย่างเอง
ใช่ค่ะ
ก็ตกละ1,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
เอาแล้วจะอยู่กันยังไงครับหลานก็ต้องเรียนหนังสือทั้งสองคน
ก็คนนู้นช่วยคนนี้ช่วยมั้งค่ะบางทีมีก็ไปไม่มีก็หยุด
หมายถึงคนนู้นคนนี้หมายถึงเพื่อนบ้านอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะและหลานก็บางทีเขาจ้างไปตัดดอกฝรั่งก็ไป
ความเป็นอยู่มันเป็นอย่างนี้แล้ว มีหนี้มีสินไหม
มีค่ะ ไปผ่าตามาก็เสียยืมข้างห้องเขาไปกู้เขาไป
เป็นอะไรเป็นต้อ
ต้อกระจกแล้วก็พังผืด
ลูกที่นั่งวีลแชร์อยู่เนี่ยคุณหมอเขาว่ายังไงบ้างถึงอนาคตว่าเขาจะหายไหม
เขาไม่ให้คำตอบ
มีกลับมาเป็นปกติไหม
เขาไม่ได้ให้คำตอบอะไร ถึงเวลาเขาก็นัดให้ไปเอายา
ยานี้แก้อะไรรักษาเพื่อ
กันชักแล้วก็วิตามินแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อ
3 อย่าง
ใช่ค่ะ
ถามจริงท้อไหมวันนี้
ก็ท้อทำไงได้อะ ก็บางครั้งก็ นอนร้องไห้ หากินก็ไม่ได้จะไปทำตรงไหนก็ไปไม่ได้
ก็มีลูกเป็นอย่างนี้ด้วย
เพราะอะไรห่วงลูกเหรอ
ใช่ ห่วงลูกทิ้งไม่ได้
แล้วหลานกับเหลนเนี่ย แม่จุกวางอนาคตเขาว่ายังไงหลานกับเหลนเนี่ยแล้วเราจะมีกำลังส่งเขาเรียนถึงที่สุดที่เขาอยากจะเรียนไหมหรือว่าอะไรยังไงเคยคุยกันไหม
ก็ตอนนี้เขาเรียนพัฒนาครูเขาก็แนะนำมาให้กู้กยศ
หลานกันนี้
อ๋อกู้กยศ
กู้กยศ
ใช่ทำเรื่องกู้อยู่
หลานให้กำลังใจไหมเห็นเราเหนื่อยเห็นเราท้อหลานเดินมาแบบให้กำลังใจมีไหม
ก็มี
เขาให้กำลังใจว่ายังไง
ก็สู้ๆนะบางทีก็รักแม่นะ
เขาจะเรียกแม่เหรอ
ใช่เรียกแม่หมด
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับแม่จุกไว้ 10,000 บาทเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพ 1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับ
แม่จุก 10,000 บาทนะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ1คนนั่นก็คือน้องเบลนะครับน้องเบลก็เป็นหลานของแม่จุกเลยเรียกคุณย่านะครับ
ของคุณย่า แต่น้องเบลก็เรียกว่าแม่เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เรียกแม่ใช่เรียกแม่เด็กถ้าตอนนี้พี่ถามน้องเบลหน่อยว่าถ้าเกิดว่า คุณแม่เนี่ยจะมารับน้องเบลเอาไปอยู่กับคุณแม่ซึ่งอยู่สบายกว่าคุณย่าเยอะมากเลยน้องเบลไปไหม
ไม่ไปค่ะ
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะอยู่สบายนะ
อ๋อ หนูอยากอยู่กับย่าค่ะ ย่าเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่ไป
ก็เลย
ลำบากนะอยู่กับย่า
ไม่เป็นไรค่ะ หนูลำบากได้
ยอม อ๋อยอมลำบากได้ นะยังไงก็ดูแล
คุณย่า
คุณย่าให้ดีแล้วก็คุณพ่อเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ หนูจะอยู่บ้านตลอดใช่ไหมไม่ได้ไปไหนไม่รู้
ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อมีคนเขาจ้างไปก็ไป
ไปเขาจ้างทำอะไรลูก
ตัดดอกฝรั่งมาไปเตะโคนมั่ง
เหรอ
รักย่าไหม
รักค่ะ
แล้วตอน เราไม่ได้เที่ยวเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกไงเพราะมันวัยเราเนี่ย14 15เราต้องเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยู่กับพ่อกับย่าดีกว่า
แต่เป็นคนดี
สอบได้ที่1มา2เทอม
อ๋อโอเคสอบได้ที่หนึ่ง
โอ้ ดีแล้วลูกดีแล้ว
เดี๋ยวรักเรียนลูก ฝากน้องแล้วก็คุณย่าไว้ด้วยนะครับผม
น้องเบลกับน้องเปานะครับ
ครับผม โอเคครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า คุณแม่จุกเนี่ย จะกลับมาดูแลลูกเหมือนตอนที่สมัยลูกคลอดมาใหม่ๆแต่ยังไงก็เขาเรียกว่าความเป็นแม่นะครับลูกจะเป็นยังไงจะมีสภาพเป็นแบบไหนก็แล้วแต่แม่พร้อมที่จะดูแลจนหมดลมหายใจครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครอบครัวจะลำบากสาหัสขนาดไหน นะครับ พยายามที่จะไม่ให้หลานหรือเหลนต้องเดือดร้อนหรือนี่คือความรักของทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้ง ย่าในคนเดียวกันเลยนะครับทำได้ครบสมบูรณ์ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เข้ามาช่วยเหลือจะเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลานทั้งสองขอขอบคุณ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.